สนับสนุนโดยพาธุรกิจ เอส เอ็ม อี ไปให้ไกลกว่าเดิมด้วยสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี จากธนาคารออมสิน เพื่อลดภาระให้กับนักท่องเที่ยวในการจองทัวร์จองตั๋วเดินทางออกไปท่องเที่ยวต่างแดนที่ไปยังประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ผู้บริหารสคบและกรมการท่องเที่ยวจึงหารือกับ สิบสาม ตัวแทนสายการบินครับเพื่อสร้างความเป็นธรรมทั้งสายการบินและผู้จองตั๋วเครื่องบินโดยสายการบินยินดีผ่อนปรนนะครับหากงดเดินทางไปยังประเทศที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
เชื่อว่าตอนนี้หลายคนที่จองตั๋วเดินทางไปท่องเที่ยวต่างประเทศก็คงยังลังเลใจอยู่บางคน
ครับ
สำหรับเรื่องของคนที่จองตั๋วไปแล้วหรือแม้แต่จองทัวร์ไปเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
มีการหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
คือทางคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับก็เป็นห่วงเรื่องนี้เราได้ให้นโยบายไปซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยเราได้เชิญสองหน่วยงานคือสายการบินก่อน
ครับ อืมครับ
สายการบินต่างประเทศในปัจจุบันเนี่ยก็ได้คุยกันแล้วก็มีพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่ไปจองตั๋วไว้ล่วงหน้า
ครับ
จองไว้นานแล้ว นะครับถ้า ท่านจองก่อนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ท่านสามารถคืนเงินได้
อืม
นะครับหรือท่านจะขยายไปก่อนก็ได้คือหมายถึงว่าเลื่อนไฟไป
ครับ
ได้จนถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามถ้าท่านจองหลังจากวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ไปแล้วเนี่ยท่านเลื่อนไฟไปได้ถึงสิบห้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสามในประเทศกลุ่มเสี่ยง
ครับ อืมครับอันนี้ก็คือมาตรการที่ได้มีการหารือ
ครับได้หารือกัน
ทั้งฝั่งของสายการบินเองเขาว่ายังไงบ้างครับ
ครับทางสายการบินก็ยินดีนะเพราะเข้าใจว่าปัญหาว่าวันนี้ลูกค้าทุกคนผู้โดยสารก็อยากจะไปท่องเที่ยวหรือไปธุระหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่แต่ไม่สามารถไปได้พอไม่สามารถไปได้เนี่ยต้องขอขอบคุณสายการบิน
ครับ ครับ
นะครับเป็นสายการบินที่บินระหว่างประเทศเนี่ยจำนวนหลายสายการบินที่มาคุยกันเนี่ยทุกสายการบินก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นสายการบินที่
ครับ
low cost ก็ละทุกสายการบินก็ให้ความร่วมมือได้ดีนะ
ผู้โดยสารที่จองตั๋วและเดินทางก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สายการบินยินดีคืนเงินให้ทั้งหมดนะครับ หากเดินทางหลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมขยายเวลาการเดินทางไม่เกินวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเดิมถึงสิ้นเดือนกันยายนโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมครับ แต่หากต้องการเปลี่ยนเส้นทางการบินหรือมีประเทศกลุ่มเสี่ยงเพิ่มขึ้น พร้อมดำเนินการลักษณะเดียวกันครับ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางด้วยสายการบินโลคอสต์หากจองและเดินทางภายในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเดินทางไปยังกลุ่มประเทศที่มีความเสี่ยง ก็พร้อมคืนเงินเต็มจำนวนนะครับ แต่หากเดินทางหลังวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สามารถเปลี่ยนแปลงวันและเวลาเดินทางได้ไม่เกินวันที่ สิบห้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช่นเดียวกันครับ ในส่วนของกรมการท่องเที่ยวดูแลสัญญาทัวร์ไกด์นำเที่ยวพร้อมให้ความช่วยเหลือครับกรณีขอยกเลิกการเดินทาง สามสิบ วันขึ้นไปก่อนวันเดินทางนักท่องเที่ยวสามารถขอรับเงินค่าบริการนำเที่ยวคืนได้เต็มจำนวนครับส่วนกรณีขอยกเลิกการเดินทาง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า วันก่อนวันเดินทางขอรับเงินคืนได้ร้อยละห้าสิบของค่าบริการนำเที่ยวที่จ่ายไปครับหากขอยกเลิกการเดินทางน้อยกว่า สิบห้า วันไม่สามารถขอรับเงินค่าบริการนำเที่ยวคืนได้ครับ
ซึ่งหลักการใหญ่ๆก็จะมีอยู่เรื่องของระยะเวลาเป็นหลักนะคะก็คือเอ่อถ้านักท่องเที่ยวยื่น
ครับ
เรื่องขอยกเลิกก่อนล่วงหน้านะคะไม่น้อยกว่าสามสิบวัน
ครับ
เรื่องของการคืนเงินตรงนี้ก็จะได้คืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ายื่นอันที่สองคือน้อยกว่า เอ่อสามสิบนะคะตั้งแต่สิบห้าขึ้นไป
ครับ
ถึงยี่สิบเก้านะคะก็จะได้คืนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ทั้งนั้นในสองเงื่อนไขนี้นะคะก็จะต้องมี
ครับ
ค่าใช้จ่ายที่ทางผู้ประกอบการเองเนี่ยได้จ่ายไปส่วนหนึ่งเช่นยกตัวอย่างค่าวีซ่า
ครับ
นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งคือค่าตั๋วเครื่องบินนะคะในกรณีที่เขาจ่ายไปแล้วค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะได้รับส่วนที่เหลือจากการจ่ายค่าใช้จ่ายพวกนี้ไปค่ะ
ครับ
แต่ถ้าต่ำกว่าสิบห้าวันตรงนี้ก็จะไม่ได้สิทธิ์ในการขอคืนเงินต่างๆ
เดี๋ยวพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าไปติดตามกบข.จับมือกับททท.พร้อมส่งข้าราชการสมาชิกกบข.ออกไปท่องเที่ยวโดยมีโปรโมชั่นมากมายครับ เพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการบอกรักเมืองไทยออกไปท่องเที่ยวทางกบข.จึงจับมือร่วมกับการท่องเที่ยวและทิพยประกันภัยจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมสุดคุ้มกระตุ้นให้สมาชิกกบข.และครอบครัวเดินทางท่องเที่ยวในประเทศครับเพื่อลดความเสี่ยงการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เมื่อไปท่องเที่ยวยังต่างประเทศครับอีกทั้งยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยตั้งเป้าเริ่มในเดือนมีนาคมถึงสิงหาคมปี หกสาม นี้ครับเพื่อดึงสมาชิกและครอบครัวของกบข.ร่วมโครงการไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน รายครับ บอกรักเมืองไทยออกไปท่องเที่ยวกบข.มีช่องทางสื่อสารผ่านแอปกบข.นะครับมีสมาชิกดาวน์โหลดใช้งานแล้วกว่า ห้าแสน คนครับเป็นช่องทางหลักเพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการเดินทางท่องเที่ยวนับแสนรายครับนับเป็นโครงการคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับเพราะว่าทางททท.ร่วมมือกับกบข.ส่วนลดพิเศษจากผู้ประกอบการท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินเช่นส่วนลดค่าตั๋วเครื่องบินนกแอร์สามร้อยบาททุกเส้นทางทุกเที่ยวบินส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเข้าพักที่โรงแรมเครือข่ายของเซ็นทารา สามสิบห้า แห่งทั่วประเทศส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากเข้าพักที่โรงแรมกลุ่มรีเจนต์ชะอำและกลุ่มชาเทรียมโฮเทลแอนด์เรสซิเดนซ์ นอกจากนี้ยังมีแพ็กเกจทัวร์ ห้า ภาคทั่วประเทศ ราคาพิเศษกว่า ยี่สิบ เส้นทาง และสิทธิพิเศษอีกมากมายครับ ขณะที่ทิพยประกันภัยพร้อมประกันอุบัติเหตุทุกการเดินทาง ด้วยวงเงินคุ้มครองสูงสุด หนึ่งแสน บาท สำหรับ หนึ่งหมื่น คนแรกครับ และยังได้ออกประกันภัยไวรัสโควิด สิบเก้า เพื่อช่วยป้องกันความเสี่ยงด้านการรักษาพยาบาล และชดเชยการเจ็บป่วยระยะสุดท้ายให้กับลูกค้า เพื่อสร้างความมั่นใจในการกระตุ้นการท่องเที่ยว รองรับโครงการบอกรักเมืองไทยในช่วง หก เดือน เริ่มเดือนมีนาคมถึงสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สามารถตรวจสอบและกดใช้สิทธิ์ผ่าน มาย จี พี เอฟ Application ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคมเป็นต้นไปครับ การร่วมกันหาทางออกในช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า จะช่วยลดภาระให้ทุกฝ่ายนะครับ ทั้งสนามบินและนักท่องเที่ยว เพื่อส่งเสริมให้ช่วยการบอกรักเมืองไทยครับ มีเรื่องดีๆแบบนี้ชีวิตก็ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามส่งมาได้ครับ ที่ Facebook ของรายการเรื่องง่ายใกล้ตัวครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ